สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านหุ่นยนต์นะครับกำลังมาเที่ยว เขาเปิดเปิดเก้าโมงนะพอดีมาถึงเก้าโมงพอดี เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในกัน ตามมาดูกันข้างในนะครับ ว่าข้างในบ้านหุ่นยนต์มีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยตอนนี้ผมก็ อยากให้ทุกคนได้มาดูกันที่ว่าที่ชลบุรีนะครับ มีบ้านหุ่นยนต์ด้วย น่าจะเป็นราคาผู้ใหญ่หมดเลย <laughs> ครับ อันนี้ครับ ร้อย ร้อยแปดสิบบาท ชอบไหมน้องทีน้องเค ครับอ่ะหนูเข้าไปเลย เข้าทางซ้ายครับ เดินดูได้เลย นี่ทางเข้า นี่นะครับ แล้วก็เข้ามาข้างในแล้ว แล้วก็เราจะเจอนี่ก่อนเลย Toy Story เป็นอะไรนะ ชื่อ Woody ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตัวนี้ Woody อันนี้ก็ ทำมาจาก คล้ายๆถังแก๊สนะตรงกลาง เออ เป็นเหล็กเหมือนกันทั้งหมด นี่เข้ามาเราก็จะเจอนี่ก่อนเลย ป้ายประวัติความเป็นมาของที่นี่นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับว่าคุณเนี่ย อะไรกิติลูลัส คุณทรัพย์เป็นผู้ก่อตั้งแกลเลอรี่ แล้วก็ประวัติความเป็นมาแกเป็นจากวิศวกรเครื่องกล เจอพวกชิ้นส่วนเครื่องจักรต่างๆมากมาย แล้วก็มาทำเป็น art gallery ที่นี่นะครับ นี่เป็นหุ่น หุ่นเหมือนนักรบซามูไร ญี่ปุ่นหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าสูงมากเลยนะ ขนาดตัวผมยังสูงร้อยเจ็ดสิบห้าร้อยเจ็ดสิบสี่แล้วดูเขาดิ น่าจะมีสองเมตรนะครับ แต่ว่างานเขาสวยมากเลยนะ งานละเอียดมากเลย น่าจะชอบนะ เพราะเด็กๆอ่ะถ้าเข้ามานะ เพราะว่าสองคนลูกชายผมนุ่นวิ่งเข้าไปข้างในนู่นละ เขากำลังเข้าไปถ่ายรูปเนี่ยชอบมากเลย เอาไปถ่ายรูปก่อนเลยไปเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อเดินตามไปครับ หนูเที่ยวของหนูเลยตามสบายเลย เนี่ยปล่อยลูกไปตามอิสระนะเพราะว่าเรามาแต่เช้าเนาะยังไม่มีใครมาแล้วก็มาอีกแล้วคลองแกลเลอรี่เลยนี่ก็เดินชมอย่างสบายใจได้เลย ได้แต่ขับรถผ่านนะข้างหน้าคือเราก็ไม่คิดว่าข้างในมันจะ สวยขนาดนี้นะ ชิ้นงานศิลปะ เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นหุ่นออปติมัสไพรม์ ที่จอดเละยืนอยู่หน้าทางเข้าเลยแล้วผมก็ขับผ่านบ่อยมากที่เนี่ยเห็นป้ายอยู่นะเออแต่ว่าที่เนี่ยเขาจะเปิดแค่สามวันนะครับ ก็คือแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์เก้าโมงเช้าจนถึง ไม่แน่ใจว่ากี่โมงนะแต่เก้าโมงเป็นต้นไปเดี๋ยวผมขึ้นข้างล่างให้ดูว่ากี่โมง และนี่ก็เป็นหุ่น เรื่องเหมือนมาจากหนังอ่ะที่ว่าเป็นหุ่นยนต์ต่อยมวยอ่ะ จำได้ว่าพระเอกเขาจะ control ด้วยรีโมทแล้วก็ต่อยมวยแล้วก็กินตังกันนะครับตัวนี้ชื่อว่าอะตอมเนี่ยเขามีชื่อติดอยู่อะตอมอะตอมเห็นไหม ตัวนี้มินเนี่ยนตัวเบลเลอร์เลย ทุกตัวนี่สูงหมดเลยนะเนี่ยความสูงเขาอะ สูงมากเราเข้ามาข้างในต่อตอนนี้นะครับ เราอยู่ถึง พ้นทางเข้ามาละในด้านใน ให้ดูด้านใน นี่เป็นไงล่ะ สุดยอด เป็นเหมือน art gallery สำหรับใครที่ชอบงานศิลปะผมก็แนะนำนะมาเที่ยวดูค่าเข้าไม่แพง คนละหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ นี่ข้างหลังผมที่ทิ้งขยะเป็นปลาหมึกยักษ์ octopus octopus นะครับปลาหมึกยักษ์เดี๋ยวสะดุดตาตรงนี้ Metal Display ครับ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ Iron Man นี่นะครับ ข้างบนเห็นไหม Metal Display by Max อันนี้น่าเป็น Iron Man ถ้าใครเคยดูหนัง Iron Man ภาคหนึ่งอ่ะคือผมก็ไม่ใช่แฟน Iron Man หรอก แต่จำได้ว่าไอ้ชุดเนี่ยมันจะเป็นชุดที่อยู่ในที่ว่าโทนี่สตาร์กโดนจับไปอยู่ที่พวกผู้ก่อการร้ายเนาะในในในถ้ำอ่ะโดนขัง เขาก็เอาเศษเหล็กมาทำเป็นชุดหุ่นยนต์ขึ้นมาแล้วก็หนีออกมานะสองตัวเนี่ยไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นชุดแรก แล้วเขาทำมาสองสไตล์หรือเปล่า แล้วเราก็จะเดินต่อ เอาเลาะด้านซ้ายก่อนดีกว่า วนซ้ายก่อนเนาะเก็บข้างๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูตรงกลางกัน นี่ โอ้โหยอะไรเนี่ย เป็นเหมือนกับทุกคนดู ดูความละเอียดของตัวชิ้นที่เขามาทำเป็นไอ้ยานี่เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม เป็นเหมือนเหล็กไอตัวสิงโต เนี่ย มันเป็นเหมือนสิงโตอ่ะ จากเรื่องอะไรไม่รู้ แต่ว่ารู้ว่า เออเขาทำเนียบดีเหมือนกัน นี่นะครับ เอาเหล็กมาแปะเป็นทีละชิ้น ทีละชิ้น ทีละชิ้น ดูนี่เห็นไหม ว้าว ดูดิ โอ้โห งานเขาเนียบจริงๆ นี่นะครับ อ่า มา ต่อมา เรื่องอะไรเอ่ยทายสิ ติ๊กตอก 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 Star Wars อันนี้น่าจะเป็นเกวัดแรงดันของอะไรสักอย่าง เอามาใส่ <laughs> เป็นลูกตา นะครับ โอ้โห ให้ดู โอ้ นี่ครับ มองผ่านศูนย์เล็ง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 แล้วจะยิง อ่ะ ต่อ เป็นยังไงบ้างครับ คุณผู้ชม เห็นไหม งานแต่ละงานของตัวหุ่นเหล็กที่นี่นะครับ สุดยอดมากเลย นี่ อะไรอ่ะเขาเรียกว่าวัวกระทิงไอ้วัวกระทิง เป็นไง สุดยอดนะแหมมังกร มังกรเหล็ก แล้วนี่อะไร แบทแมน แบทแมนกับซูเปอร์แมน นี่ ว้าว แบทแมน ซูเปอร์แมน สวยมากเลยอ่ะ เฮ้ย อันนี้แบบ เหล็กทั้งหมดจริงๆเหรอเนี่ย อันนี้ไม่ใช่เหล็กทั้งหมด อันนี้เป็นยางแฮะ เดี๋ยวให้ดู เป็นยางอ่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นยางหมดเลยนะเนี่ย ยางรถยนต์อ่ะ ยางมอไซค์ ยางรถยนต์ ใช้ยางมาทำครับดูดิ เนี่ย เห็นไหม โอ้โห เออ ดูดิ เหมือนมาก เออ ยางฮะ อันนี้ยางไม่ใช่เหล็กอ่ะ อันนี้เออ แต่ว่าทำสวยดีอ่ะ เป็นกอริลลาเหมือนเรื่องคองอ่ะ อันนี้คองใช่ไหมลูก เออ อันนี้คองใช่ไหม ใช่คอง อันนี้ไม่ใช่เหล็ก อันนี้มันยางนะ ยางรถยนต์อ่ะ ที่นี่มันเหมือนคล้ายๆโกดังนะครับคุณผู้ชม เป็นโกดังแล้วเขาก็เอามาทำแปลงเป็นแกลเลอรี่นะ นี่ เมื่อกี้อะไรนะ แบทแมนใช่ไหม เป็นแบทแมนแบบมีผ้าคลุม แบทแมนแบบมีผ้าคลุมนะ นี่แบทแมนแบบมีผ้าคลุม เดี๋ยวดูนี่ แบทแมนแบบเวอร์ชั่นที่เป็นอ่า ชื่ออะไรนะ เอ่อ ที่เบนเอฟเฟกเล่น อ่า แบทแมนเวอร์ชันเบนเอฟเฟก นี่ใส่ชุดแบบนี้ ถ้าจำไม่ผิด เบนเอฟเฟก อันนี้ก็ยางเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นยางเหมือนกัน เป็นเรื่องอะไรเนี่ย อันเนี้ยอืมไอ้นี้เปล่าวะ Planet of the Apes หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ ที่เป็นตัวใหญ่ๆอ่ะ ภาคแรกอ่ะ โอ้ มีโจ๊กเกอร์ คุณผู้ชมมุมนี้เป็นมุมที่เป็นหนังสยองขวัญ Scary Movie นะครับ อันนี้โจ๊กเกอร์ เห็นเห็นไหมโจ๊กเกอร์ไหมโจ๊กเกอร์ นี่นะครับโจ๊กเกอร์ แล้วก็ตัวนี้ผมจำชื่อเขาไม่ได้ว่าชื่ออะไร ตัวนี้ชื่ออะไรไม่แน่ใจนะ แต่ทำแบบ <laughs> ดูหน้าเขาดิ โอ้โห แล้วก็อันนี้รู้จัก Freddy Krueger อันนี้คือ Freddy Krueger นะครับ นี่ Freddy Krueger แทนแทนเห็นไหม Freddy Krueger แล้วก็มี Shaggy Shaggy มี สาม ตัวนะครับ มี Shaggy สาม ตัว เดี๋ยวให้ดูเขาทำ Shaggy สาม แบบที่ถือมีดนะครับ Shaggy number one นี่ครับ Shaggy number one เรามาดูผู้เข้าประกวดท่านที่สอง Shaggy number two นี่เป็นไงล่ะ Shaggy number two ต่อไป Shaggy number three อ่าฮะ Shaggy number three กลางคืนอยู่ในแกลเลอรี่โดนขังไว้แล้วออกมาเดินเพ่นพ่านนี่คงสยองน่าดูเลยผมว่า อันนี้เรื่องอะไรอ่ะ อย่าบอกนะเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์อ่ะ ไอตัวที่ว่าอะไรนะ พูดพูดอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับอ่าเข้าไปข้างในเห็นอะไรไหมเนี่ยว้ายยานี่ อันนี้เป็นมุมพวกหนังสยอง หนังสยองขวัญนะครับ นี่ครับ เริ่มจาก เอ้ย อันนี้ไม่ใช่โจ๊กเกอร์พูดผิด ไอ้นี่ชื่อ อะไรหนังเรื่องอิด อะไรนะ ไอ้ไอ้เรื่องนี้ลูกชายผมเขาจำชื่อได้ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วน้องพีน้องเคเขาจำชื่อได้ ผมไม่ มันมีสองภาค เออใช่ อันนี้ไม่ใช่โจ๊กเกอร์ พี่ทีนี่ชื่ออะไรนะ ไม่ใช่ ชื่อชื่อในหนัง พินนี่ไวท์อ่าใช่ใช่ตัวนี้ชื่อพินนี่ไวท์ในเรื่องอิด มีสองภาค เออ ครับ เหรออืม เหรอ เออ Pennywise อ๋อใช่ใช่
มันใหญ่ครับ
Pennywise อันนี้จะเป็นเรื่อง Lord of the Ring ใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ อ่า of the Galaxy Guardian of the Galaxy ใช่ไหม อันนี้จะเป็นตัวที่เป็น อะไรนะที่เป็นที่เป็นไม้ชื่ออะไรผมจำชื่อไม่ได้ละ นึกนึกนึกเรื่อง Guardian of the Galaxy อ่ะชื่ออะไรนะตัวเนี้ย ฮะ ชื่ออะไรนะ
วูด
วูวูดเหรอ
วูด
วูดใช่ไหมอ๋อ
วูด
ชื่อวูดครับ
พ่อพ่ออันนี้คือที่ไหนนะ
อ่า Metal Art Gallery บ้านหุ่นยนต์ ภาษาไทยบ้านหุ่นยนต์ Metal Art Gallery คือต้องยอมรับว่าหลายๆตัวผมก็ไม่ได้รู้จักทั้งหมดนะ ธานอสก็มา นี่เรามาดงอเวนเจอร์แล้วครับคุณผู้ชม นี่ ธานอส ธานอส แล้วก็ อันนี้ อันนี้ Wonder Woman นี่ ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ Marvel นะ อันนี้ไม่ใช่กัปตัน Marvel อันนี้เป็น Wonder Woman ของค่าย ดี ซี อันนี้น่าจะเป็นเอ่อ Star Wars Star Wars นะครับหุ่นยนต์ Star Wars แล้วแต่ว่าไอตัวเนี้ยอะไรเนี่ย ไอตัวนี้คืออะไรก่อน ไอตัวนี้คืออะไรก่อน <laughs> หมา หมา หมาน้อย หมาน้อย
ก็อดซิลล่า
อันนี้เป็นก็อดซิลล่าแต่ว่าไม่ใช่ตัวเมกากอดซิลล่าที่ว่าเป็น robot
นี่ก็ นี่ก็กอซิลล่ามันจะสีแดง อันเนี้ยอันเนี้ยตรงตรงเนี้ยมันจะอันนี้
อันนี้เป็นก็อดซิลล่าเฉยๆระวังหัวน้องเค เกือบชนแล้ว
โอ้อันนี้อันนี้มันเป็นสีฟ้า อันนี้มันเป็นกอซิลล่าธรรมดา
อ๋อ อ๋อ นี่น้องเคอธิบายเรียบร้อยเลย นี่นะครับ เป็นก็อดซิลล่า อันนี้ แป๊บนึงอันนี้หุ่นยนต์ในเรื่อง RoboCop อันนี้เนี่ยเป็น RoboCop ภาคสอง นะครับ ตัวนี้หุ่นยนต์ RoboCop ที่เป็นตัวร้าย ไอ้หมาหลับครับตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรตัวนี้ชื่ออะไรนะ แต่ว่า <laughs> เขาทำได้น่ารักมาก เทพเจ้าโอลิมปัสหรือเปล่า แบกโลกอยู่ข้างบน ว้าว ตอรู้สึกตอจะผอมไปหน่อย <laughs> ตอ เทพเจ้าสายฟ้าแล้วก็นี่ อันนี้หุ่นไอรอนแมน อันตัวนี้ไอรอนแมนไม่แน่ใจว่าเป็น Mark ไหนนะครับ ตัวนี้ตัวเบลเลอร์เลย ยืนคู่จอ ข้างล่างมีจุดหนึ่งยังไม่ได้ไปดู เดี๋ยวดูข้างล่างให้เสร็จก่อน ของน้องเคอะกินด้วยกันใช่ไหมอ่าไป โอ้ อันนี้ เป็นไอรอนแมนนะครับ เดี๋ยวให้ดูไอรอนแมนอันนี้สวยมากเลยอะ ไอรอนแมนใช่ นี่นะครับอันไอรอนแมนโอ้
อ้าว อ้าว อะไรโอเค
ก็ Jack Sparrow อันนี้ก็ Iron Man อีกตัวหนึ่ง Iron Man เจอร์เก้นคล็อปของลิเวอร์พูลนะครับ ดูที่หมวกมีตาลิเวอร์พูลหรือโลโก้ลิเวอร์พูลที่หมวกตรงนี้ช่วยแชมเปี้ยนลีกอ่ะ The Champion Ball.